เอดูอาร์โด ดาซิลวาออกโรงสนับสนุนให้ทีมเก่าของเขาคว้าตัวดูซาน วลาโฮวิช ดาวยิงจากจูเวนตุส โดยเชื่อมั่นว่ากองหน้าชาวเซอร์เบียรายนี้จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยพาทีมปืนใหญ่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอดูอาร์โด ดาซิลวา อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลออกมาแสดงความเห็นว่าทีมเก่าของเขาควรเร่งเสริมทัพด้วยการคว้าตัวดูซาน วลาโฮวิชในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ทีมของมิเกล อาร์เตต้ายังคงถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่มีศักยภาพในการเบียดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยมีลิเวอร์พูลครับเป็นคู่แข่งสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันกลับไม่เอื้ออำนวยนักเมื่อทีมปืนใหญ่นั้นตามหลังหงแดงอยู่ถึง 6 คะแนน แถมยังลงแข่งมากกว่า 1 นัด ซึ่งทำให้โอกาสลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลดูท้าทายยิ่งขึ้น หลายคนมองครับว่าปัญหาหลักของอาร์เซนอลในตอนนี้ คือการไม่มีกองหน้าตัวเป้าธรรมชาตินั่นเอง เอดูอาร์โด ดาซิลวาเคยค้าแข้งให้กับอาร์เซนอลระหว่างปี 2007 ถึง 2010 ก็ออกมาแสดงความเห็นสนับสนุนให้ไอ้ปืนใหญ่ครับ ดึงตัวดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าของจูเวนตุสมาร่วมทีม โดยกล่าวยกย่องว่าวลาโฮวิชเป็นนักเตะที่มีศักยภาพระดับซูเปอร์สตาร์และสามารถพาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จในศึกพรีเมียร์ลีกได้ โดยคำให้สัมภาษณ์ของดาซิลวานั้นกล่าวว่า ตอนที่สโมสรซื้อโอบาเมยองมาจากดอร์ทมุนด์เขาถือเป็นสตาร์ที่สร้างชื่อในเยอรมนีได้อยู่แล้ว และเขาก็ทำประตูสำคัญสำคัญให้กับอาร์เซนอลได้หลายลูก ซึ่งตอนนี้วลาโฮวิชก็เป็นนักเตะที่สร้างชื่อได้กับจูเวนตุสเช่นกัน ผมชอบเขามากๆ และสไตล์ของเขาจะเข้ากับรูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอน เขาเป็นกองหน้าที่มีความสมบูรณ์แบบทั้งการเล่นลูกกลางอากาศ และการยิงประตูจากนอกกรอบ การเคลื่อนที่เพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม